เอกสารที่ใช้ในการเปิดบัญชีกสิกรไทยสำหรับชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย ก็จะมีดังนี้นะคะ หนึ่ง ก็คือหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตนะคะ สอง ก็คือวีซ่า แต่ถ้าเป็นวีซ่าที่มีตราประทับที่เป็นลักษณะของท่องเที่ยว จะไม่สามารถใช้ในการเปิดบัญชีได้นะคะ สาม ก็คือเอกสารตามวัตถุประสงค์นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ ห้า อย่างนะคะ แต่ให้เราเลือกเพียงหนึ่งอย่างที่เรามีนะคะ อันไหนก็ได้นะคะที่เรามีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยทุกประเภท เช่น สมุดการ์ดอิเล็กทรอนิกส์ คิว อาร์ Code สอง ทะเบียนใบอนุญาตทำงานแรงงานต่างด้าว และก็ใบเสร็จรับเงิน สาม ใบข้อมูลคนต่างด้าวและใบเสร็จรับเงิน สี่ ใบตอบรับหรือใบแจ้งเข้าทำงานคนต่างด้าวและใบเสร็จรับเงิน และ Work Permit เดิม ห้า คือเอกสารประกอบวิชาชีพครูที่ออกโดยคุรุสภา และเอกสารสัญญาจ้างระหว่างครูกับโรงเรียน ห้า ข้อที่กล่าวมาก็คือเลือกแค่หนึ่งข้อที่เรามีนะคะ เอกสารทั้งหมดที่กล่าวมาจะต้องเป็นเอกสารที่ไม่หมดอายุนะคะ และก็เป็นเอกสารที่เป็นภาษาไทย หรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ และก็เอกสารทั้งสามช่องนะคะ จะต้องเป็นเอกสารตัวจริงเท่านั้นนะคะ ถ้ากรณีเอกสารเพิ่มเติมที่น่าเชื่อถือเป็นรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ จะต้องพิมพ์ออกมาแล้วก็ลงนามรับรองโดยลูกค้านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเอกสารที่ใช้ในการประกอบในการเปิดบัญชีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ